สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่าน มาพบกับสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ มาเริ่มจากข่าวที่หนึ่งกันก่อนเลย วิเคราะห์ลึก หงส์แดงลิเวอร์พูลอาจซ่อนความได้เปรียบสำคัญเหนือทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลในเส้นทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ จากความมืดมนสู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์โปรแกรมหลังเบรกทีมชาติอาจกลายเป็นไพ่ลับที่พาลิเวอร์พูลกลับมามีลมหายใจในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง แม้ผลงานช่วงหลังของลิเวอร์พูลจะทำให้แฟนบอลแทบหมดแรงเชียร์พ่ายแพ้ในลีกไปถึง ห้า จาก หก นัดหลังสุด ตกไปอยู่อันดับที่ แปด และตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลถึง แปด คะแนน ก่อนที่อาร์เน สล็อตจะออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า นี่ไม่ใช่เวลามาพูดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์คำพูดนั้นทำให้หลายคนรู้สึกความหวังถูกปิดประตูใส่หน้า แต่ในโลกของฟุตบอล บางครั้งความจริงที่โค้ชพูดกับสิ่งที่เกิดขึ้นนอกสนาม อาจไม่ใช่เรื่องเดียวกันเสมอไป เพราะในขณะที่ทีมกำลังสับสน และฟอร์มยังหาจุดยืนไม่ได้ ข้อมูลเชิงลึกกลับเผยให้เห็นบางสิ่งที่คาดไม่ถึงลิเวอร์พูลอาจกำลังกุมความได้เปรียบที่อาร์เซนอลไม่สามารถมีได้ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของฤดูกาลนี้ โปรแกรมหลังพักเบรกทีมชาติ จุดเปลี่ยนที่อาจพลิกชะตาชีวิตของหงส์แดงลิเวอร์พูลรายงานจากสกายสปอร์ตชี้ตรงกันว่าหลังพักเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสองทีมที่มีโปรแกรมง่ายที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปัจจัยนี้แม้จะดูเรียบง่าย แต่ในช่วงเวลาที่ทีมกำลังสั่นคลอน มันอาจเป็นเส้นชีวิตที่ช่วยดึงสโมสรกลับเข้าสู่เส้นทางที่ควรจะเป็น โปรแกรม ห้า นัดต่อไปของลิเวอร์พูลทีมที่ต้องเจอส่วนใหญ่เป็นทีมโซนครึ่งล่างของตาราง หรือทีมที่ยังต้องดิ้นรนหาฟอร์มการเล่นที่แน่นอน อย่างเช่น Nottingham Forest ที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบแปด ซันเดอร์แลนด์อันดับที่ สี่ แต่ว่าเป็นทีมน้องใหม่ ลีดยูไนเต็ดอันดับที่ สิบหก และไบรตันอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นี่คือช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าต่างแห่งโอกาสของจริง คู่แข่งเหล่านี้ไม่ใช่ทีมระดับพลังงานสูง หรือทีมที่มีแท็กติกซับซ้อนจนยากที่จะรับมือได้ หากลิเวอร์พูลเรียกความคม ความมั่นใจ และจังหวะเกมกลับมาได้เพียงบางส่วน ชัยชนะต่อเนื่องก็ไม่ใช่สิ่งที่เกินกำลังพวกเขาเลยแม้แต่น้อย และเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับโปรแกรมการแข่งขันของอาร์เซนอล ความต่างนั้นชัดเจนอย่างน่าเหลือเชื่อ อาร์เซนอลเส้นทางขรุขระและเต็มไปด้วยขวากหนาม แม้จะยืนอยู่บนจ่าฝูงตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่สิ่งที่รออาร์เซนอลอยู่เบื้องหน้ากลับเป็นโปรแกรมการแข่งขันระดับหินผา สกายสปอร์ตระบุว่าพวกเขาคือหนึ่งในทีมที่มีโปรแกรมหนักที่สุดในช่วงเวลาเดียวกัน ห้า นัดต่อไปของอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่อันดับที่ ห้า ดาร์บี้แมตช์ที่ไม่มีคำว่าง่าย เชลซีอันดับที่ สาม ปีนี้เชลซีมีฟอร์มการเล่นที่ดุดัน และสปีดบอลสูง เบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่ สิบสอง ทีมที่เล่นงานบิ๊กทีมเป็นงานถนัด แอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ หก มีฟอร์มเหี้ยม แท็กติกจัดจ้าน และมีกุนซือฝีมือดีอย่างอูไนเอมิลี่คุมทีมอยู่ วูฟแฮมตันวันเดอร์ถึงแม้จะอยู่อันดับที่ ยี่สิบ แต่ว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดี ไม่ง่ายสำหรับทีมลุ้นแชมป์อย่างอาร์เซนอล เมื่อมองจากภาพรวมทั้งแรงกดดัน ทั้งคุณภาพคู่แข่ง อาร์เซนอลมีโอกาสทำแต้มหลุดมือทุกนัด และนั่นทำให้ช่องว่าง แปด คะแนน ระหว่างพวกเขากับลิเวอร์พูลอาจไม่ใช่ตัวเลขที่จับต้องไม่ได้ หากลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยชนะจากโปรแกรมที่เอื้อมมือคว้าได้ง่ายกว่า ในขณะที่อาร์เซนอลต้องไต่เขาลาดชัน สถานการณ์บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าที่ใครจะคาดคิดได้ อาร์เนอ สล็อตมืออาชีพที่พูดความจริง แต่ความจริงอีกด้านยังต้องรอการพิสูจน์ หลังจากความพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ต่อสาม อาร์เนอ สล็อตให้สัมภาษณ์ว่า สิ่งสุดท้ายที่ผมควรคิดคือการลุ้นแชมป์เราต้องกลับมาสู่พื้นฐาน และเก็บผลการแข่งขันให้ได้ก่อน เป็นคำพูดที่เต็มด้วยความถ่อมตัวและสติ แต่ในเชิงวิเคราะห์ ฟุตบอลไม่เคยมองเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเท่านั้น เพราะโอกาสมักซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ ที่หลายคนมองข้าม และในกรณีนี้รายละเอียดนั้นคือโปรแกรมการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้น บทสรุปหน้าต่างแห่งโอกาสได้ถูกเปิดออกต่อหน้าลิเวอร์พูลแล้ว แม้ลิเวอร์พูลจะถูกมองว่ากำลังเดินถอยหลัง แต่สถานการณ์กำลังบอกเล่าอีกเรื่องหนึ่ง พวกเขากำลังยืนอยู่บนจุดที่สามารถพลิกฤดูกาลได้จริง โปรแกรมการแข่งขันง่ายกว่าอย่างชัดเจน คู่แข่งไม่ได้มีความแข็งแกร่งเท่ากับคู่แข่งของอาร์เซนอล ช่องว่างคะแนนยังอยู่ในระยะที่คำนวณได้ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีศักยภาพมากพอที่จะกลับมาเมื่อไรก็ได้ สุดท้ายแล้วทุกอย่างขึ้นอยู่กับเพียงคำถามเดียว ลิเวอร์พูลจะคว้าโอกาสทองนี้ไว้ได้หรือไม่ หรือว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยมันหลุดมือไปต่อหน้าต่อตาอีกครั้ง มาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับ อองตวนเซเมโยสู่ลิเวอร์พูลวิเคราะห์ เจ็ด ข้อดี และ สาม ข้อเสียของดีล หกสิบห้า ล้านปอนด์ อองตวนเซเมโยกองหน้าของบอร์นมัธกำลังถูกจับตามองอย่างหนักว่าอาจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลทั้งในตลาดเดือนมกราคมนี้ หรือในช่วงซัมเมอร์ โดยมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ดีลนี้มีน้ำหนักมากพอสมควร แม้จะมีรายงานว่าอองตวนเซเมโยได้ยื่นคำขอย้ายทีมจะไม่เป็นความจริง แต่กระแสความสนใจของลิเวอร์พูลก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คำถามคือกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้ใช่สำหรับอาร์เนอร์สล็อตหรือไม่ วันนี้ช่อง Friday Liverpool Channel ได้รวบรวม เจ็ด เหตุผลที่ลิเวอร์พูลควรดึงตัวเซเมโยเข้ามาร่วมทีม และ สาม ข้อโต้แย้งหลังที่ลิเวอร์พูลทุ่มเงินมหาศาลในซัมเมอร์ที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาดู เจ็ด เหตุผลที่ลิเวอร์พูลควรเซ็นสัญญาอองตวนเซเมโยเข้ามาร่วมทีม เหตุผลข้อที่หนึ่ง ผ่านการพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นับเป็นนักเตะโฮมโกรน เซเมโยย้ายมาจากบริสตอลซิตี้มาอยู่ทีมบอร์นมัธเมื่อมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม และปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างยอดเยี่ยม ลงสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป เก้าสิบสอง นัด ยิงได้ ยี่สิบหก ประตู ทำไป สิบสอง แอสซิสต์ ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ยิงไป สิบเจ็ด ประตู และทำไป เก้า แอสซิสต์ แม้เล่นในทีมชาติกาน่า แต่เกิดที่ลอนดอน และผ่านระบบเยาวชนในอังกฤษ จึงนับเป็นนักเตะโฮมโกรนเต็มรูปแบบในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และสามารถลงทะเบียนแบบ Association Train ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ด้วย เหตุผลข้อที่สอง เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุก แม้ริมเส้นทางฝั่งขวาจะเป็นตำแหน่งหลักของเขา แต่อองตวนเซเมโย สามารถเล่นได้ทั้งริมเส้นฝั่งซ้าย และกองหน้าตัวกลาง คุณสมบัติแบบนี้เข้ากับระบบของอาร์เนอร์สล็อตมากๆ เหตุผลข้อที่ สาม ความเร็ว พละกำลัง และการเพรสซิ่งที่หนักหน่วง อองตวนเซเมโยเป็นกองหน้าที่วิ่งไม่มีหมด ไล่บีบคู่แข่งได้ดี กดดันแนวรับคู่แข่งจนเสียจังหวะได้บ่อยครั้ง และมีอันตรายเมื่อเล่นเกมสวนกลับ อาร์เนอร์สล็อตต้องการความเร็วเพิ่มขึ้นในทีม เช่นเดียวกันที่ดึงเอกิติเก้ มิลอสเคอร์เคส และเยเรมี่ฟิมปงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และอองตวนเซเมโยคือตัวเสริมที่ลงล็อกทันที เหตุผลข้อที่ สี่ ทำผลงานได้ดีในเกมใหญ่ เขาไม่ใช่นักเตะที่ยิงได้แค่เกมเล็กๆเท่านั้น ฤดูกาลนี้ยิงใส่ลิเวอร์พูลสองประตูที่แอนฟิลด์ ยิงใส่ลิเวอร์พูลรวมกันเป็น สาม ประตูไปแล้ว ยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งเหย้าและเยือน รวมถึงเชลซีด้วย อองตวนเซเมโยแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่ยกระดับฟอร์มการเล่นได้ดีในเกมใหญ่ เหตุผลข้อที่ ห้า ลิเวอร์พูลต้องหาทายาทของโมซาลาห์ โมซาลาห์เซ็นสัญญาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร รวมโบนัสสูงสุดคือ สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ตอนนี้ซาลาห์อยู่ในวัย สามสิบสอง ปี และฟอร์มก็เริ่มที่จะโรยลา จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลิเวอร์พูลจะต้องหาตัวแทนระยะยาวให้ได้ และหลายคนเชื่อว่าอองตวนเซเมโยคือโปรไฟล์ที่เหมาะสมที่สุด เหตุผลข้อที่ หก มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ ใช้ได้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่จะถึงนี้ The Athletic รายงานว่าในสัญญาของอองตวนเซเมโยมีค่าฉีกสัญญา ซึ่งสามารถใช้งานได้ในเดือนมกราคมทันที คือราคา หกสิบห้า ล้านปอนด์ ถ้ารอจนถึงช่วงซัมเมอร์ ราคาค่าตัวของอองตวนเซเมโยจะลดลงอีก ลิเวอร์พูลยังคงมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับบอร์นมัธ โดยริชาร์ดฮิลล์ ผอ.กีฬาเคยทำงานที่นั่นกว่า สิบสอง ปี และดึงทีมงานสเกลบางส่วนตามมาที่แอนฟิลด์ด้วย จึงเป็นดีลที่คุยได้ง่าย เหตุผลข้อที่ เจ็ด อองตวนเซเมโยไม่ต้องไปทำศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ ข้อดีมหาศาลในครึ่งฤดูกาลหลัง กาน่าไม่ผ่านเข้ารอบแอฟริกันเนชั่นคัพ โมซาลาห์จะหายไปอย่างน้อย สามถึงเจ็ด เกม อองตวนเซเมโยสามารถเข้ามายืนแทนที่โมซาลาห์ทันที หลังจากนั้นก็เป็นตัวเลือกแย่งชิงตำแหน่งกันในระยะยาวในแนวรุกต่อไป เรามาดู สาม เหตุผลที่ลิเวอร์พูลอาจไม่ควรเซ็นสัญญาอองตวนเซเมโยเข้ามาร่วมทีมกันบ้าง เหตุผลข้อที่หนึ่ง ดีลนี้ถือเป็นดีลก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่ง ลิเวอร์พูลใช้เงินไปเกือบ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้จะขายนักเตะออกจากทีมจำนวนมากก็ตาม การซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มอีกราวๆ หกสิบห้า ล้านปอนด์ อาจเพิ่มแรงกดดันมหาศาลให้กับอองตวนเซเมโยผู้ที่ยังไม่เคยเล่นฟุตบอลยุโรปมาก่อนด้วย เหตุผลข้อที่สอง อาจไม่ตอบโจทย์ปัญหาปัจจุบัน สไตล์การเล่นของอองตวนเซเมโยเหมาะกับเกมสวนกลับ การเล่นแนวตั้ง การใช้ความเร็วโจมตีพื้นที่ว่าง แต่พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ ทีมคู่แข่งเน้นตั้งรับบล็อกต่ำใส่ลิเวอร์พูลมากขึ้น ทำให้ลิเวอร์พูลไม่มีพื้นที่ให้วิ่ง ดังนั้นเขาอาจไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาตรงจุดนี้โดยตรง เหตุผลข้อที่สามลิเวอร์พูลมีปัญหาจุดอื่นที่ต้องเร่งแก้ไขก่อน แม้การแทนที่โมซาลาห์ในอนาคตอาจจะเป็นเรื่องสำคัญ แต่ปัญหาอื่นดูเร่งด่วนกว่า เช่น ยังไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับระดับท็อป ฟูลแบ็กสองฝั่งยังมีเครื่องหมายคำถาม ต้องการเซนเตอร์แบ็กคนใหม่อย่างน้อยหนึ่งคน ดังนั้นการทุ่มไปที่อองตวนเซเมโยอาจไม่ใช่ลำดับความสำคัญเป็นอันดับแรก บทสรุป ถ้าลิเวอร์พูลมองว่าอองตวนเซเมโยคือเป้าหมายที่เหมาะสมที่สุดสำหรับระบบของอาร์เนสล็อตข้อดีของดีลนี้มีมากกว่าข้อเสียอย่างชัดเจน แต่ก็ต้องพิจารณาจากงบประมาณปัญหาในทีม และความต้องการของอาร์เนสล็อตอีกครั้ง มาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับ เจเกนคล็อปบอกว่าลิเวอร์พูลต้องฝ่าความเป็นไปไม่ได้ หลังการจากไปของดิโก้โชตาเจเกนคล็อปเปิดใจถึงสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องเผชิญ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นงานที่แทบเป็นไปไม่ได้ หลังการสูญเสียดิโก้โชตาอย่างกระทันหัน พร้อมตั้งคำถามว่าคุณจะทดแทนคนแบบดิโก้ได้ยังไง โชตาและน้องชายของเขาอังเดซินวา เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้โลกฟุตบอลร่วมไว้อาลัยกันอย่างล้นหลาม ดาวยิงหมายเลข ยี่สิบ ของลิเวอร์พูลเป็นที่รักทั้งในห้องแต่งตัว และบนอัฒจันทร์ เจเกนคล็อปเป็นคนดึงเขาเข้าสู่ทีมในปี สองพันยี่สิบ และลิเวอร์พูลก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องหาคนมาแทนที่เขา กระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น และงานที่หนักที่สุดก็ไปตกอยู่กับริชาร์ดฮิลและทีมงานซื้อขายในตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งเจเกนคล็อปได้อธิบายเรื่องราวนี้อย่างจริงใจในรายการ The Diary of a ซี อี โอ เป็นสถานการณ์ที่แทบเป็นไปไม่ได้ มันคือวันที่เศร้าที่สุดของปี และมันเปลี่ยนตลาดซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลทั้งช่วง เจเกนคล็อปเล่าว่ามีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ผมมั่นใจว่ามันเปลี่ยนตลาดซื้อขายนักเตะทั้งหมดของลิเวอร์พูลนั่นคือวันที่เศร้าที่สุดของปี จะทดแทนคนแบบดิโก้ได้ยังไง ไม่ใช่แค่เรื่องฝีเท้า แต่มันคือความเป็นเขา เขาเข้ากับทุกคนได้หมด เขาเข้ากับทุกคนได้หมดจริงๆ เขาเสริมว่าเราคิดถึงมัน แต่ไม่พูดมันออกมามาก เพราะเดี๋ยวสื่อก็จะจับไปบิดเบือนอย่างผิดๆ ไม่มีใครในลิเวอร์พูลใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้าง แต่คุณลองคิดดูสิ เดินเข้าห้องเดิมทุกวัน ที่ซึ่งเขามีตัวตนอยู่ทุกมุม เจเกนคล็อปเล่าว่าดิโก้โชตาเป็นคนที่สนิทกับทั้งเจมิลเนอร์และคอตาซิมิคาสสองคนที่ต่างกันสุดขั้ว แต่เขาทำให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกันได้ จะรับมือกับเรื่องนี้ในเชิงความรู้สึกมันไม่ง่าย แทบเป็นไปไม่ได้เลย พอเป็นเรื่องของสโมสรต้องตัดอารมณ์ออก แล้วถามว่าเราจะทดแทนเขาได้ยังไง มันยาก ผมบอกว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้จริงๆ เจเกนคล็อปย้ำว่าแผนงานลิเวอร์พูลต้องเปลี่ยนหมด ไม่มีทางเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์แบบนี้ได้เลย ตลาดซื้อขายคงดูต่างออกไปมาก ถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้น ทุกคนอยากให้โชต้าเล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกอย่างน้อย สิบ ปี เขาคือผู้เล่นรอบด้าน เล่นในทุกตำแหน่ง และฉลาดสุดๆในเชิงฟุตบอล เจอร์เก้นคล็อปเผยไม่ต้องมีใครมาโน้มน้าวให้เขาซื้อดิโอโก้โชต้า เจอร์เก้นคล็อปเล่าย้อนถึงตอนที่ซื้อดิโอโก้โชต้าเข้ามาร่วมทีม เขาเองยังแปลกใจที่เราติดต่อไป และเขาก็มอบผลงานให้เราตั้งแต่วันแรก ผมจำได้ว่าตอนไปเห็นเขาเล่นให้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์ครั้งแรก เขาบอกว่าตอนซื้อโมซาลาห์ยังต้องมีการพูดคุยถกเถียงกันในทีมสตาฟ แต่กับดิโอโก้โชต้านั้นไม่ต้องเลย ไม่มีใครต้องมาบอกผมว่าลองดูดิโอโก้โชต้าหน่อยไหม ผมเห็นแล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมทันที เขาทำได้ดีกว่าที่คาดไว้ทุกอย่าง เป็นคนฉลาด เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมมาก ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าห้องแต่งตัวตอนนี้จะเป็นยังไง ถ้าไม่มีเขาอยู่ มันคงยากที่จะพูดถึงมันจริงๆ เจอร์เก้นคล็อปเปิดใจถึงตอนที่ได้รับข่าวเศร้า เขาเล่าว่าข่าวนี้ทำให้เขาช็อกจนพูดไม่ออก ผมได้รับข้อความในตอนเช้า ข้อความบอกว่าบอส ผมมีข่าวร้าย และข้อความจากเพื่อนร่วมทีมในลิเวอร์พูลก็ยืนยัน ผมแทบไม่เชื่อ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้น เขาบอกว่าเขาจำทุกอย่างได้หมด สถานการณ์ที่นั่งอยู่ ช่วงเวลาที่นิ่งไปโดยไม่มีคำพูดใด มันเหมือนเสียสมาชิกในครอบครัว มันไม่ต่างกันเลยกับความรู้สึกดังกล่าว และนี่คือสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สามารถให้กำลังใจผมได้ โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ร่วมเดินทางไปกับผมให้ได้ หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ กราบขอบพระคุณมากๆครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ